วิธีทำปกช่อง YouTube ง่ายๆ ด้วยมือถือ แบบนี้ สวัสดีครับ มาพบกับต๊อดกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนทำปกช่อง YouTube ง่ายๆ ด้วยมือถือ แค่แอปเดียวเท่านั้น Canva ถ้าพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปชมกันเลย โอเคนะครับผม ให้เราเข้าไปที่แอป Canva นะครับผม เพื่อนๆ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับทุกคน แล้วก็เข้าไปเลยแอป Canva แล้วเราก็ไปกดคำว่าค้นหาครับผม แล้วก็พิมพ์ไปว่าปกช่องนะครับ ชึบ ปกช่อง ค้นหานะครับ รอก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ชึบ แล้วเราก็ลองเลื่อนหาดู ลองเลื่อนหาว่าเราจะเอาแบบไหน นี่ เห็นปะ เห็นปะ นี่ ตัวอย่างเช่นผมจะเอาอันนี้นะครับ อันนี้แล้วกัน นี่ เลือกได้เลยนะครับผม เพราะว่ามันมีเยอะมาก Canva ผมบอกเลย เยอะแบบเยอะ เยอะเลยอะ เห็นไหม มันจะมีแบบตัวอย่างของเขาใช่ปะ แล้วเราก็ไปลบของเขาเนาะ เอาของเราใส่แทนนะครับ ลบไปหมดเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อช่องของเรานะครับ ชื่อว่าต๊อดสอนตัดต่อนะครับ ต๊อดสอนตัดต่อ อีกบรรทัดหนึ่ง ชึบ สอนตัดต่อ สอนตัดต่อวิดีโอ เอ้ย ไม่ใช่ วิดีโอ นี่ แล้วก็ชึบ อย่างนี้ แล้วก็ลบออกเลยนะครับ ที่มันเกินออกมา ที่เราไม่ใช้นะครับผม แล้วเราก็เฟซบุ๊กของเรานะครับผม หรือ Facebook Fanpage ชึบ Facebook ชึบ B E ใช่ปะวะ FACEBOOK ใช่ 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 แล้วก็เขียนไปเลย ต๊อดสอนตัดต่อ เหมือนเดิม ต๊อดสอนตัดต่อ สอนตัดต่อ แค่นี้นะครับ แค่นี้ ต่อไปผมจะเอารูปมาใส่เนาะ ให้เราไปกดอันนี้นะครับ แป๊บนึง กดบวกนะครับ กดคำว่าอัลบั้มภาพครับผม ของเราเห็นไหม มันจะขึ้นมา เห็นปะ เราจะเอาอันนี้นะครับ รูปของผมเอง เอานี้แล้วกัน นี่ ชึบ รอก่อน เห็นไหม มันจะขึ้นมา แล้วเราก็ย่อให้เข้ากับอันนี้ ชึบ ย่อ ชึบ เห็นไหมครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับผม ให้เราไปกดที่คำว่า อุ๊ย ขอโทษทีนะครับ ให้เราไปกดคำว่าดาวน์โหลดครับผม ชึบ อันนี้ บันทึกรูปภาพนะครับผม มันกำลังบันทึกเนาะ รีไซส์ รีไซส์ นี่ เห็นไหม แล้วเราก็เข้าไปที่ YouTube นะครับผม ช่องของตัวเองเนาะ ชึบ นี่ แบบนี้ แล้วเราก็กดคำว่าดินสอ แล้วก็กดจิ้มไปเลย เลือกรูปภาพของคุณ ชึบ นี่เห็นปะ แล้วเราก็ขยายดู พอไหม ให้มันพอดีกับขอบนี้นะครับผม เนี่ย เห็นปะ ขอบอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่าปกช่องของ YouTube เนี่ยเท่าไหร่นะครับผม ผมไม่รู้นะครับ ก็แค่นี้แหละครับ
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าผมสอนไม่เข้าใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม หรือสอนเร็วไป หรือสอนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาบอก แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผม ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ